หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องสิทธิมนุษยชน การเกิด เรียน ใช้ชีวิต หรือแม้กระทั่งการใช้สิทธิเลือกตั้ง ทั้งหมดนี้เป็นสิทธิของเรา และก็ไม่มีใครให้สิทธินี้กับเรา เพราะเรามีสิทธินี้โดยธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้เรียกว่าสิทธิมนุษยชนนั่นเอง ความหมายของสิทธิมนุษยชน สิทธิมนุษยชนเป็นสิทธิพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นสิทธิทางธรรมชาติที่มนุษย์ทุกคนได้รับตั้งแต่เกิด โดยไม่แบ่งแยกเพศ เชื้อชาติ สีผิว ศาสนา ความเชื่อ และไม่จำเป็นว่าต้องเป็นพลเมืองของรัฐใดรัฐหนึ่ง
เช่น สิทธิในชีวิตและร่างกาย
สิทธิมนุษยชนหมายถึง สิทธิที่มนุษย์ทุกคนมีความเท่าเทียมกัน มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ มีสิทธิ เสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคลที่ได้รับการรับรอง ทั้งในด้านของความคิดและการกระทำที่ไม่มีใครละเมิดได้ โดยได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และสนธิสัญญาระหว่างประเทศ ความสำคัญของสิทธิมนุษยชน 1. มนุษย์ได้รับการปฏิบัติจากภาครัฐอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน โดยไม่มีการแบ่งแยกเพศ เชื้อชาติ อายุ สีผิว หรือศาสนา 2. มนุษย์ได้รับการปฏิบัติอย่างยุติธรรมในกระบวนการพิจารณาคดีความในศาล 3. มนุษย์มีชีวิตความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพราะได้รับการบริการด้านต่างๆจากภาครัฐอย่างทั่วถึง เสมอภาค และเท่าเทียมกัน 4. มนุษย์มีอิสระเสรีภาพในการดำเนินชีวิตในทุกๆด้าน เช่น การเลือกประกอบอาชีพที่ถนัด การเลือกนับถือศาสนา 5. มนุษย์มีโอกาสได้เข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของสังคมมากขึ้น เช่น การแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อต่างๆ หรือการร่วมกิจกรรมทางการเมือง แนวคิดและหลักการของสิทธิมนุษยชน เป็นแนวคิดของชาวตะวันตกตั้งแต่สมัยกรีกและโรมัน เป็นแนวคิดที่จำกัดอำนาจของรัฐ เนื่องจากสมัยนั้นไม่มีการกำหนดขอบเขตในอำนาจรัฐ ผู้ปกครองจึงสามารถกระทำสิ่งต่างๆได้ ก่อให้เกิดการกดขี่ข่มเหง ลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนอยู่เสมอ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เกิดแนวคิดในการหาหลักประกันคุ้มครองประชาชนไม่ให้ตกเป็นผู้ถูกกระทำหรือถูกละเมิดจากอำนาจของรัฐ สิทธิมนุษยชนพัฒนามาจากแนวคิดกฎหมายธรรมชาติและสิทธิตามธรรมชาติ กฎหมายธรรมชาติมีแนวคิดว่าเป็นกฎหมายที่มีอยู่ในธรรมชาติ เกิดขึ้นเองโดยที่มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้น เป็นกฎหมายที่อยู่เหนือกฎหมายรัฐ ใช้ได้ทุกแห่งโดยไม่จำกัดเวลา แนวคิดสิทธิตามธรรมชาติ เชื่อว่ามนุษย์เกิดมาเท่าเทียมกัน และมีสิทธิบางอย่างที่มีมาแต่กำเนิด ซึ่งสิทธิเหล่านี้เป็นสิทธิเฉพาะตัว ไม่อาจโอนให้แก่กันได้ และไม่มีใครล่วงละเมิดได้ เช่น ความเชื่อ ความคิด ความเสมอภาค ความมั่นคงปลอดภัย
บทบาทขององค์กรระหว่างประเทศในเวทีโลกที่มีผลต่อประเทศไทย องค์กรที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ คือองค์การสหประชาชาติ องค์การสหประชาชาติได้ดำเนินการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการจัดทำอนุสัญญาหรือข้อตกลงระหว่างประเทศ เช่น อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิทางการเมืองของสตรี อนุสัญญาว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติต่อสตรีในทุกรูปแบบ การยุติเหตุการณ์ละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศต่างๆ ทั่วโลก จัดตั้งศาลอาญาระหว่างประเทศเพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดในประเทศต่างๆ ประเทศไทยได้รับรองปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน และได้ร่วมเป็นภาคีตามอนุสัญญา ได้นำพื้นฐานที่กำหนดในปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนมาปฏิบัติ เช่น มีการตั้งคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ การรับรองสิทธิหญิงให้เท่าเทียมกับชาย การกำหนดสิทธิเสรีภาพของประชาชนชาวไทยในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เป็นต้น สาระสำคัญของปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน คือการประกาศเจตนารมณ์ในการร่วมมือระหว่างประเทศ ในการส่งเสริมและเคารพต่อสิทธิเสรีภาพของมนุษย์ ด้วยการให้การศึกษา และใช้มาตรการทั้งในแต่ละประเทศและระหว่างประเทศ เพื่อให้มีการยอมรับและยึดถือปฏิบัติต่อสิทธิและเสรีภาพที่ปรากฏในปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน ความเป็นมาของปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนั้น เกิดขึ้นภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง ด้วยความหวาดกลัวของผู้คนว่าจะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นอีก จึงมีการก่อตั้งองค์การสหประชาชาติขึ้น เพื่อเป็นองค์การระหว่างประเทศที่จะสร้างความร่วมมือกันทางด้านต่างๆ รวมทั้งความร่วมมือทางด้านสิทธิมนุษยชนด้วย ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน ได้ถูกร่างขึ้นโดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติ และได้ลงมติรับรองปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2491 ดังนั้นในวันที่ 10 ธันวาคมของทุกปี จึงถือเป็นวันสิทธิมนุษยชนสากลของโลก สาระสำคัญของปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน มี 30 ข้อ แบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ คือ สิทธิของพลเมืองและสิทธิทางการเมือง สิทธิทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม ตัวอย่างสาระสำคัญของปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน มนุษย์ทั้งหลายมีอิสระเสรี เท่าเทียมกันทั้งศักดิ์ศรีและสิทธิ บุคคลมีสิทธิในการดำเนินชีวิตและความมั่นคงแห่งร่างกาย บุคคลมีสิทธิที่จะมีเสรีภาพในการเดินทางและการย้ายถิ่นที่อยู่ บุคคลมีเสรีภาพในการนับถือศาสนา บุคคลมีสิทธิและเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและการแสดงออก บุคคลมีสิทธิและเสรีภาพในการชุมนุมและสมาคมโดยสงบ บุคคลมีสิทธิที่จะทำงานและเลือกงานอย่างเสรี มีสิทธิที่จะรับค่าตอบแทนอย่างยุติธรรมและเข้าร่วมสภาแรงงาน เพื่อคุ้มครองผลประโยชน์ของตน บุคคลทุกคนสามารถใช้สิทธิและเสรีภาพภายใต้กฎหมาย บุคคลต้องเคารพสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น และไม่ล่วงละเมิดสิทธิมนุษยชนของผู้อื่น เป็นต้น สิทธิมนุษยชนเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้เด็กๆ เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนมากยิ่งขึ้น แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย